ร้านอบอุ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เสียสละเวลา หวังว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะทำให้คุณผ่อนคลาย และได้รับความอบอุ่น กลับไป เราต่างมีเพลง ที่ฟังแล้วคิดถึง ใครบางคน เพลงเพลงหนึ่งสำหรับใครบางคน มีความหมายลึกซึ้ง จนเราไม่อาจจินตนาการได้ เพลงหนึ่งเพลงทำให้คนสองคน ที่อยู่ในที่ไกลแสนไกล รู้สึกใกล้กันได้ เพลง จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เพลงเท่านั้น สำหรับใครหลายคน บางคนฟังเพลงเพลงหนึ่ง แล้วรู้สึกว่ามันเศร้าจับใจ แต่เมื่อได้กลับมาฟังในวันที่ต่างออกไป ก็รู้สึกว่ามันเพราะดี จนทำให้อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา เราต่างก็คิดว่าเพลงนั้นวิเศษ เพราะทั้งที่จริงๆแล้ว เพลงเป็นเพียงแค่การเอาตัวอักษร มาเรียงร้อยต่อกันเป็นคำ แล้วนำคำมาต่อกันอีกที แต่กลับทำให้เราเกิดความรู้สึกที่หลากหลาย ทำให้เข้าใจในเรื่องบางอย่าง ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ในทุกครั้งที่ได้ฟัง สำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ เขียนขึ้นโดยคุณ บ้านข้างๆ เราหวังว่าคุณจะได้เพลิดเพลิน และผ่อนคลายไปกับข้อคิด ที่เราได้นำมาเล่าให้คุณได้ฟัง ราวกับว่ากำลังฟังเพลงเพลงหนึ่ง ที่บังเอิญเลื่อนผ่านมาเจอ หรือตั้งใจกดเข้ามาฟัง ช่วงเวลาต่อจากนี้ คุณคือคนพิเศษสำหรับเรา เชิญรับฟังได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราไม่รอ เวลาก็คงไม่นาน การรอคอยอะไรบางอย่าง หรือการรอคอยใครสักคนในตอนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายที่รออยู่ มันอาจทำให้รู้สึกทรมานใจบ้าง เศร้าใจบ้าง แต่ลึกๆแล้ว ก็รู้สึกดีไม่น้อย เพราะเรายังมีคนให้รอ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกัน ว่าการรอนั้นมีส่วนที่ทรมาน เราเลยคิดว่า มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเลิกรอ หรือหยุดคิดว่าเรากำลังรออยู่ แล้วใช้เวลาที่มีไปกับอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เรามีความสุข จนกระทั่งเวลาแห่งการรอคอยนั้นสิ้นสุดลง แบบนี้มันจะดีกว่าไหม ทั้งกับคนที่รอ และคนที่ถูกรอ การรอคอยใครสักคน โดยที่จดจ่ออยู่กับเพียงแค่เวลา แล้วเห็นเวลามันค่อยๆไหลผ่านไปเท่านั้น จะทำให้เรารู้สึกทรมานใจ แต่หากเราเลิกจดจ่ออยู่กับเพียงแค่เวลา จะทำให้เราได้เห็นหลายสิ่ง ในระหว่างที่รอ เราอาจได้เห็น นักดนตรีที่กำลังร้องเพลงเปิดหมวก อย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่ได้มอง หรือรอผู้คนที่นำเงินมาใส่ให้ หรือเราอาจเห็นคู่รักที่กำลังจู๋จีกัน ระหว่างกำลังรอรถประจำทางของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขาคงไม่อยากแยกจากกันแน่ๆ เขาคงจะภาวนา ให้เวลาไหลผ่านไปช้าๆ เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ พอได้ทำแบบนี้แล้ว เราจะรู้สึกดีและได้คิดว่า การรอมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เพราะเราได้เห็นหลายสิ่งในระหว่างที่รอ ถ้าหากมีเพื่อนหรือคนที่นัดเอาไว้ถามเราว่า รอนานไหม มันคงจะดีไม่น้อย หากเราได้ตอบกลับออกไปว่า ไม่รู้สิ เรากำลังฟังนักดนตรีเปิดหมวกร้องเพลงอยู่นะ ก็เลยไม่รู้ว่านานหรือเปล่า แต่เพลงเพราะมากเลยนะ นั่งฟังด้วยกันก่อนไหม แล้วค่อยไป ข้อที่สอง ตัวเราในวันนี้ เป็นเพียงฤดูหรือเปล่า หลายครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจทำให้เรามั่นใจในตัวเองน้อยลง สิ่งที่เราเคยชอบมาก ในตอนนี้กลับไม่ได้ชอบแล้ว อาจทำให้เราคิดว่า เราไม่ได้เป็นคนที่หนักแน่นพอ หรือว่าอ่อนไหวเกินไป การที่เราเคยเก่งในเรื่องอะไรสักอย่างมากๆ แต่ในตอนนี้ไม่เก่งแล้ว หรือถูกใครหลายคนแซงหน้าไป อาจทำให้เรารู้สึกด้อยค่าในตัวเอง แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมา ใช่ว่ามันจะมีแต่ข้อเสียเท่านั้น เหมือนกับการเปลี่ยนผ่านของฤดู ฤดูร้อน ทำให้เราอาบน้ำเย็นแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้น ฤดูหนาวทำให้เรากอดกันอุ่นขึ้น ฤดูฝน ทำให้เราได้โอกาสแบ่งปันใต้ร่มให้ใครสักคน ฤดูแต่ละฤดู มีข้อดีแตกต่างกันไป การเปลี่ยนแปลงของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ฤดูแต่ละฤดู มีข้อดีแตกต่างกันไป การเปลี่ยนแปลงของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เมื่อเราได้เกิดเลิกชอบในสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วไปชอบในสิ่งใหม่ อาจทำให้เรารู้สึกเสียดายวันเวลา ที่ได้ใช้ไปกับสิ่งสิ่งนั้น แต่ในสิ่งใหม่ที่เราชอบ ก็ทำให้เรารู้สึกสนุก มีความสุข และรู้สึกได้มีชีวิต หรือกำลังใช้ชีวิตอยู่จริงๆ การที่เราเคยเก่งอะไรมากๆ แล้วในวันนี้ไม่เก่งแล้ว ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าเลย แต่ในความเป็นจริง เรายังมีค่าเสมอ ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่ง วันใดที่รู้สึกว่าไม่เก่งแล้ว ต้องด้อยค่าตัวเอง จริงๆแล้วเราในตอนนี้ อาจจะแค่ไม่เหมาะกับสิ่งนั้นแล้วก็ได้ ก็แค่ไม่เหมาะแล้วก็เท่านั้น ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา แล้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ที่เหมาะกับตัวเราในแต่ละวัย ในแต่ละฤดู คงไม่มีใครหรอก ที่จะทนทำงานในโรงงานน้ำแข็ง ในฤดูหนาวแล้วไม่รู้สึกทรมาน เพราะงั้นมันคงไม่ผิดอะไร ที่เมื่อเรารู้สึกทรมานกับสิ่งที่เคยทำได้ดี จนอยากเปลี่ยนไปทำสิ่งใหม่ ไม่ผิดอะไร หากเราจะเก่งน้อยลงในวันนี้ และไม่ผิดอะไร หากเราได้เปลี่ยนไปแล้ว เหมือนกับว่าตัวเรา เป็นเพียงแค่ฤดูกาล ฤดูหนึ่งก็เท่านั้น ข้อที่สาม ลมยังพัดเธอกลับมา ในเวลาที่ได้ยิน เสียงทะเล ในบางครั้งเพลงบางเพลง ก็ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆที่เรามองไป อาจซ่อนอยู่ในสิ่งของบางสิ่ง สถานที่บางแห่ง หรือซ่อนอยู่ในคนบางคน จึงกล่าวได้ว่า สิ่งต่างๆบนโลกนี้ สามารถเชื่อมโยงไปถึงเพลงบางเพลง ในความทรงจำของใครบางคน และในทางกลับกัน สถานที่บางสถานที่ ก็สามารถเก็บความทรงจำไว้ได้เช่นเดียวกัน กับที่เก็บบทเพลงเอาไว้ อย่างทะเล มีหลายคนที่เมื่อไปถึงทะเลแล้ว นั่งลงที่ริมหาดทราย ได้ย้อนนึกถึงความทรงจำเมื่อครั้งที่ยังเป็นเพียงเด็ก เด็กคนหนึ่งที่ยังไม่ประสีภาษา เป็นเพียงเด็กคนหนึ่ง ที่ชอบกินอาหารอร่อยๆ นอน แล้วก็เล่นสนุกๆไปวันๆ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายกับชีวิต และนอกจากทะเล จะเก็บความทรงจำในวัยเยาว์ไว้แล้ว ทะเล ก็ยังทำให้ใครบางคน คิดถึงใครบางคน คนที่สำคัญ ในทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่ง นอกจากทะเลแล้ว ก็ยังมีอีกหลายที่ ที่เป็นที่เก็บความทรงจำของคนเราเอาไว้ เพราะอย่างนั้น มันคงจะดีไม่น้อยเลยครับ หากเราสามารถถนอมสถานที่สำคัญ ต่างๆเอาไว้ได้ เพื่อสักวันหนึ่งใครบางคน หรืออาจเป็นเราเอง ที่ได้ย้อนกลับมา จะได้ย้อนนึกถึงความทรงจำเก่าๆ ที่แสนอบอุ่น ในหนังสือบทนี้ ผู้เขียนอยากให้เราช่วยกันถนอมสถานที่อย่างทะเลเอาไว้ครับ เพราะทะเลเป็นสถานที่สำคัญของเขา ที่เขาได้ใช้ในการแต่งเพลง และเขายังเชื่อด้วยว่า ทะเลเป็นสถานที่สำคัญสำหรับคนอีกหลายคน ในเมื่อเราไม่สามารถรู้ได้อยู่แล้ว ว่าสถานที่ไหนบ้าง ที่เป็นที่เก็บความทรงจำดีๆของใครบางคน เพราะฉะนั้นมันคงจะดี หากเราสามารถช่วยกันถนอม สถานที่ในหลายๆสถานที่ที่เราได้ไป ข้อที่สี่ จันทร์ของฉันและเธอ ยังคงส่องสว่างอยู่ตรงนี้ เคยมีคนนิยามคำบางคำที่แสนโรแมนติกไว้ว่า ความรักนั้นไร้พรมแดน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ก็นับว่าเกิดขึ้น ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นใครกับอะไร หรือใครกับใคร นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ถึงแม้จะเป็นคนที่ห่างไกลกัน อยู่คนละมุมโลก ถ้าหากอยากที่จะรักกัน ก็สามารถรักกันได้ มีคนรักหลายคนที่ต้องอยู่ห่างไกลกันมากๆ บางคนอาจถึงหมื่น หรือแสนกิโลเมตรเลยก็มี เพราะเมื่อได้ขึ้นชื่อว่าความรัก เราไม่มีทางรู้หรอกว่าจะเกิดขึ้นกับใคร เวลาไหน และที่ไหน มันจึงเป็นไปได้ ถึงแม้จะห่างกันมากก็ตาม แน่นอนว่าการที่คนเรารักกัน แต่ต้องอยู่ไกลกัน จะมีความเหงาเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่โชคดีที่ในยุคนี้นั้น มีโทรศัพท์ที่สามารถโทรหา เพื่อพูดคุยกัน จนสามารถได้ยินเสียง ได้เห็นหน้า ทำให้ความเหงาของคู่รัก เบาบางลง รู้สึกว่าได้อยู่ใกล้กันมากขึ้น ถึงแม้ว่าในความเป็นจริง จะอยู่ห่างไกลกันมากๆ แต่สำหรับคนบางคนที่ต้องอยู่ห่างไกลจากคนรัก แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสโทรหากัน ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น นั่นคือ พระจันทร์ ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหน หากได้มองไปที่พระจันทร์ ก็จะรู้สึกอบอุ่นขึ้นได้ เพราะได้รู้ว่า เขายังได้อยู่ร่วมกันในโลกใบเดียวกัน กับคนที่เขารัก พระจันทร์นั้น ทำหน้าที่เชื่อมโยงความคิดถึง ของคนสองคนไว้ด้วยกัน หากได้มองไปที่พระจันทร์ แล้วเราเกิดรู้สึกคิดถึงใครสักคนขึ้นมา แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันมาก นั่นอาจเรียกได้ว่า เรากำลังมีความรัก ข้อที่ห้า ให้ลมหนาวช่วยโอบกอดเธอไว้ ไม่มีอะไรทำร้ายเธอ ในที่แห่งนี้ ในหัวข้อนี้เราจะพาคุณไปเที่ยวชม ในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เป็นจุดกำเนิดของเพลงยอดนิยมเพลงหนึ่ง ของวงทีศูนย์สี่เจ็ด อย่างเพลง แม่กำปอง สถานที่ที่ชื่อว่าแม่กำปอง เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ และยังคงไว้ด้วยวิถีชีวิตของชาวบ้านที่น่าสนใจ เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ เป็นสถานที่ที่ผู้เขียน ได้ไปกับคนที่รัก แล้วได้เกิดปัญหาที่ทำให้คนคนหนึ่ง ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ที่แม่กำปอง แต่ใจกลับไปอยู่ที่อื่น แต่สุดท้าย คนคนนั้นก็สามารถนำใจกลับมา อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับแม่กำปองได้อีกครั้ง ด้วยพลังของความธรรมชาติ และความเอาใจใส่ ของคนที่อยู่เคียงข้างกาย ในสถานที่ที่ชื่อว่าแม่กำปองนี้ เต็มไปด้วยธรรมชาติ ทำให้ผู้คนที่ได้ไป ต่างก็ชอบในความธรรมดา เพราะในปัจจุบันนี้ เรามักจะยุ่งอยู่กับการทำงานกัน และการแข่งขัน อยู่ในเมืองที่แสนวุ่นวาย ทำให้เราไม่ค่อยได้หยุดพักใจกันเท่าไหร่ แม่กำปอง จึงได้ช่วยผู้คนเอาไว้มากมาย ผ่านธรรมชาติและความธรรมดา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้า อย่าลืมออกไปท่องเที่ยวเพื่อพักใจดูบ้าง อาจไม่ต้องไปที่แม่กำปองเพียงที่เดียวก็ได้ เพราะในโลกเรายังมีสถานที่อีกมาก เลือกไปในที่ที่เราคิดว่าน่าจะชอบ ไปในที่ที่แปลกใหม่ ที่ไม่ต้องตระหนักถึงเวลา เพื่อให้เราได้เจอสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย อาจจะไปคนเดียว หรือจะไปกับคนที่รู้ใจก็ได้ทั้งนั้น ขอเพียงแค่ได้ไปยังสถานที่หนึ่ง ที่ทำให้เราได้หยุดพักบ้าง ได้ดึงให้ตัวเรากลับมายังปัจจุบัน ให้ได้ผ่อนคลาย โดยที่ไม่ต้องรีบเร่งไปกับวันเวลา โดยที่ไม่ต้องกังวล ว่าจะถูกใครทำร้าย ข้อที่หก แค่บรรยากาศ เคยไหมครับ ที่เราคิดถึงใครบางคนมากๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็จะมีภาพของคนคนนั้นลอยขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อไปยังที่ที่เคยไปด้วยกันกับคนคนนั้น เมื่อเรารู้สึกคิดถึงคนคนหนึ่งขึ้นมา ในตอนที่คนคนนั้นไม่อยู่ข้างๆเราแล้ว มันก็ทำให้หลายๆสถานที่ที่เคยดูธรรมดา กลายเป็นที่สำคัญ ความคิดถึงเมื่อนึกถึงใครสักคนผ่านสถานที่ที่เดินผ่าน หรือเพียงแค่มองผ่านไป มันทั้งเศร้าและสุขในเวลาเดียวกัน เศร้าที่ในตอนนี้ไม่มีเขาอยู่แล้ว และก็สุขที่ครั้งหนึ่งเคยมีเขาอยู่ที่นั่น สถานที่ทำให้นึกถึงรอยยิ้มของใครบางคนที่สำคัญ เรามักจะเห็นภาพสะท้อนจากสถานที่และสิ่งของเป็นใครบางคน คำว่าแค่บรรยากาศในบทนี้ จึงเป็นคำเปรียบเทียบว่า คนคนหนึ่งไม่เคยหายไปไหนได้อย่างสมบูรณ์ หากว่าเขายังหลงเหลือตัวตน อยู่ในความทรงจำของใครบางคน หากว่าวันหนึ่งมีใครสักคนต้องจากลาไปจากชีวิตเรา อยากบอกว่าเขาไม่ได้หายไปไหน แต่ยังคงอยู่ในสถานที่ต่างๆ ในสิ่งของบางสิ่ง โดยที่เราจะรู้สึกว่าเขายังอยู่ ผ่านภาพสะท้อนจากสถานที่ และสิ่งของเหล่านั้น หากคิดถึงใครบางคนมากๆ ให้ไปยังสถานที่ หรือหยิบสิ่งของขึ้นมา แล้วความคิดถึงจะเบาบางลงได้ในที่สุด สรุปครับ ข้อที่หนึ่ง การรอคอยใครสักคน โดยที่จดจ่ออยู่กับเพียงแค่เวลา ที่ค่อยๆไหลผ่านไปเท่านั้น จะทำให้เรารู้สึกทรมานใจ แต่หากเราเลิกจดจ่ออยู่กับเพียงแค่เวลา จะทำให้เราได้เห็นหลายสิ่งในระหว่างที่รอ ข้อที่สอง ไม่ผิดอะไร หากเราได้เปลี่ยนไปแล้ว เหมือนกับว่าตัวเรานั้นเป็นเพียงฤดูกาล ฤดูกาลหนึ่ง ข้อที่สาม เพลงบางเพลง ซ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆ เช่นเดียวกับความทรงจำ สถานที่บางสถานที่จึงอาจเป็นที่สำคัญมากๆ สำหรับใครคนหนึ่ง ข้อที่สี่ พระจันทร์นั้น ทำหน้าที่เชื่อมโยงความคิดถึงของคนสองคน เอาไว้ด้วยกัน ให้ได้รับรู้ว่า ยังคงมีอยู่ในโลกใบเดียวกัน เรายังคงอยู่ ในโลกใบเดียวกัน แม้ตัวจะห่างไกลกัน ข้อที่ห้า เราเพียงแค่ต้องการสถานที่ ที่ทำให้ได้หยุดพักบ้าง ได้ดึงให้ตัวเรากลับมา อย่างปัจจุบัน ให้ได้ผ่อนคลาย โดยที่ไม่ต้องรีบเร่ง ไปกับวันเวลา ไปกับผู้คน ข้อที่หก คนคนหนึ่ง ไม่เคยจากลาเราไปอย่างสมบูรณ์ เพียงแค่เขากลับไปเป็นบรรยากาศ ที่อยู่รอบตัวเราก็เท่านั้น กลายเป็นสถานที่ กลายเป็นสิ่งของ กลายเป็นความทรงจำ จบลงแล้วครับ สำหรับการถอดข้อคิดจากหนังสือเรื่อง เราต่างมีเพลงที่ฟังแล้ว คิดถึงใครบางคน สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่รับฟัง ขอบคุณ ที่เลือกที่จะใช้เวลาอันมีค่าของคุณ ไปกับช่องช่องนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ